สวัสดีวัยรุ่นวันนี้เรามาให้หัวอาหารปลากัดกันไปดูกันเลย แบบแรก มีประมาณ200กว่าตัวนะวัยรุ่น เดี๋ยวให้ฟัง ทีละตัว ให้ข้างล่างก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ ของแบบ มองไม่ค่อยเห็นอะ อุ้ย ส่วนมากเป็นลูกปลา ให้ถึงไหนแล้ววะ นี่ถึงนี้ เราไปแล้ววัยรุ่น เหลือเม็ดเดียว ข้างบนนะข้างบนมีเยอะ ข้างบนมีเยอะ โทษที หายหัวไปนานนิดนึงเนาะ กลับมาทำคลิปให้แล้ว ใช้เวลาในการให้ ฮึบ ใครตั้งป่าแบบนี้วะ มีเยอะนะป่า200ตัวนะ200นะ200 200 10 บาท 5 บาทนะ ให้เยอะจังวะ ไม่เยอะนะ ว่ามันอากาศหนาว นะอันนี้ให้เยอะเกิน นี่ให้เยอะเกิน ส่วนมากมีแต่ตัวให้เยอะ ตัวนี้ให้ยังไม่เดียว อีกเยอะ ตั้งไว้บนนี้นะ ลูกหม้อมีนะลูกหม้อ ลูกหม้อมีอยู่นะ นี่ลูกหม้อ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมนี่ลูกหม้อนะเป็นปลาหม้อจริงด้วย ไม่ใช่หม้อธรรมดานะ เป็นหม้อ ลูกหม้ออะไรไม่รู้ เสียงอะไรอะ ให้ครับให้ กิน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  ตัวนี้มันกินเยอะท้องมัน ให้ครับให้ ข้างล่างยังไม่หมดนะ ให้ข้างบนเราพาไปให้ข้างนอก ตุยครับ ตุยฮะตุยฮะ ตุยหนึ่ง น่าจะน้ำหนาว น่าจะมองไม่ค่อยเห็น ขอโทษขออภัยด้วยนะ สำหรับคนตัวเตี้ย ให้ไปให้ไป ให้ไป ลงแล้วให้ข้างล่างต่ออู้ อย่าเพิ่ง นี่ตรงนี้ยังไม่ได้ให้ ต้องให้หมด200 กว่าตัวฮะวัยรุ่น ให้หมดละ ให้ข้างล่าง
หาเอ้ย อยู่ง่วย
ให้วาดไปอยู่
พวกมัน กินหญ้าโยนห้างลูก
ให้หัวอาหารป่าอยู่ ตัวทีมีเสียงรบกวนนะผม มืดไหม มืดนะ มันมืดเฉยเราเปิดแฟลชให้นะ อ๋อนี่เปิดให้แล้วครับ เปิดให้แล้วนะวัยรุ่น
เขาไป สวนเพิ่นนี่ลูกไป
ยังว่าให้หัวอาหารป่าอยู่ อันนี้จะเป็น ถุงปลารวมโดนกัดหลายครั้งแล้ว ไปอีกแล้วหนึ่งตัว โอ้ใสสวยตัวอะไรเกาะไม่รู้นี่ ไอ้นั่นเหรอ ไอ้น่าสมอง น้ำแตก น้องไปหลายตัวแล้ว ต้องคุมอุณหภูมิ ตุ้ยพูดผิดอ่ะขอโทษ ยังไม่หมดอ่ะ นี่ก็มี แย่แมงมุมเยอะจังวะนี่ ไปให้ข้างนอกต่อ ดีกว่า ชุบนี่ มีหม้อยักษ์นะหม้อยักษ์หม้อยักษ์มีเนาะ อุ๊บ หม้อธรรมดาเนี่ยแหละ เดี๋ยวให้ดู นะหม้อยักษ์ ตัวไหนก็ได้ใช่ไหมครับ นะนี่หม้อยักษ์ ยักษ์หน้าหม้อยักษ์ ไปละ นี่หม้อยักษ์ นี่ตัวใหญ่เท่านิ้วก้อย บางตัวออกสีนะบางตัวยังไม่ออก ชิบหายแล้วมือเปียก กูจะให้หัวห่านไงวะ อยากให้เรารีวิวก็คอมเมนต์มานะคะรีวิวปลา เดี๋ยวจะทำคลิปเดียวเลย นี่ครับนู่น กินไหมเอ้ย เฮ้ย อ่างนี้ไปไหนวะโอ้นี่ไงเจอแล้ว โอ้ใจหายหมดเลยอะ ว่าจะขุนนะ แต่ ยังไม่รู้ว่าจะขุนยังไง คิดยังไม่ออก เชื่อ ส่วนมากลูกปลาจะเยอะกว่า เนี่ยลูกปลาเยอะกว่า ลูกปลาเยอะกว่านะ ก็มีการเพาะเองไปซื้อมา เดี๋ยวรีวิวปลาไปด้วยดีกว่า ขอบคุณที่ติดตามนะว่าวัยรุ่น หมดแล้ว มีฝาไหมวะ ฝามันอยู่ไหน โอ้โห ฝามันอยู่นู่น ขออนุญาตเก็บปลา2ตัวที่ อันนี้นะ เอารีวิวปลาไปด้วยนะ นี่ ขอปิดแฟลชนะ ปิดยากจังวะ นี่ อันนี้เป็นหม้อยักษ์ หม้อยักษ์นะ ไม่มี ปลาป่า ไม่มีปลาป้า ไม่มีปลาป้าเนาะ เปิดไฟให้ดูนะ เปิดไฟให้ดู ก็ไม่ต้องขี้เกียจเดิน อ้าว แล้วรีวิวปลาใหญ่ดีกว่า โทษทีนะกล้องมันหัน นี่ก็จะเป็นพวกหม้อยักษ์หมดเลยนะ หม้อยักษ์ถอดสีแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ ไปไหนล่ะ นี่ ตัวนี้ เห็นสีไหม น่าจะไม่เห็น อ๋อ นี่ เห็นฮะ นี่หม้อยักษ์เป็นตัวเมียนะ ตัวละ40 บาทนะ ใครอยากได้ ทักมา เอ๊ะทำไม นี่ อันนี้ไซส์ไม่ค่อยสวย เป็น2หาง อันสมมตินี่คือหางนะ มันจะเป็นแฉกแบบนี้ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่เป็นอย่างนี้ นี่ แบบนี้ มองไม่เห็นหางอีก เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวชี้ให้ดู เนี่ยตรงเนี้ย คือหางแล้วมันจะเป็นแฉกนะ มันเป็นแฉก ไม่รู้จะทำอะไร ไม่ใช่ปั๊มกูทำงานไหมนะ ทำอยู่ ก็มีรีวิวแค่นี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำต่อนะ เดี๋ยวอัปเดตว่าปลาเข้าใหม่โอเคก็ บ๊ายบายไปรู้